เมื่อกี้มีคนว่าผมครับสัก
เป็นเอาข้าวเปล่าไหมครับ
สักพักชิมแป๊บเดียว
ก็เป็นเห็นออกมาคพันธ์เขาทานนะคะ หนูก็เลยอยากจะทานบ้างอะไรอย่างนี้ หนูก็แค่เพิ่งมาตักเองค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดโอเคไหมร้านนี้
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็โอเคค่ะ
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลยไหมครับ
ก็อยากเปิดอยู่นะคะ ในเมื่อไหนๆก็ปิดร้านกุ้งแล้วมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแทนเนี่ย
ครับผมกลัวจะเหมือนร้านกุ้งอะสิครับ
ค่ะ <laughs> ทำไม
แต่ว่าตอนนี้นะครับแอนดูว่าเราไปดูละครเรื่องสาปดอกสร้อยกันก่อนดีกว่านะฮะความจริง แหมอาผีกะไอ้กลัว
ความจริงจะเปิดเผย
เฮ้ยความจริงจะเปิดเผยนะฮะเดี๋ยวไปดูว่าพี่นิวจะใช้วิธีอย่างไรไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
กะลามะพร้าวเป็นอีกหนึ่งวิธีพิสูจน์ผีกะที่ขุนฤทธิไกรใช้ในคืนนี้ ในเมื่อทุกคนบอกว่าดอกสร้อยเลี้ยงผี ความจริงจะเปิดเผยหรือเปล่านะ ขณะฟ้อนรำนี่แหละโอกาสดี นิววงศกรนัดแนะคิววางกะลามะพร้าวบนหัวนาวที่สานาถอย่างดี แต่ไงงานนี้นาวถึงมีเรื่องมาแซวได้ละจ้า
ตอนวางกะลาค่ะเจ็บมาก ขอบขอบอยู่ตรงนี้พอดี แล้วก็แบบด้วยด้วยด้วย inner ด้วยด้วย feel เขากดลงไปโอ้โหขอบอยู่ตรงเนี้ยเป็นร่องเป็นรู
อื ม เรา เราก็ระวังที่เพราะมันมีมีดอยู่ในมืออีกข้างหนึ่งใช่ไหมฮะเราก็มัวแต่ระวังมีดไอ้มือที่กะลาเนี่ยโอเคมันมันไม่น่าจะคมไม่น่าจะทำอันตรายได้เราก็เอาเนี้ยวางไว้แน่นๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ วางไปเต็มเต็มเลยเพราะเขาต้องปักลงไปอย่างนี้เลยค่ะ
เออ
มีดต้องแบบปักลงไปอย่างนี้เลย
เอากะลาครอบแล้วเอามีดปักลงไปที่กะลาอย่างเงี้ยครับผมก็เลยต้อง
ถ้ากะลาแตก <laughs> น่าจะไหลสมอง
เอาแล้วไง คุณฤทธิไกรลงมือพิสูจน์เองแบบนี้ ดอกสร้อยจะรอดไหมเนี่ย อีกสักครู่ลุ้นพร้อมกันในละครสาปดอกสร้อยค่ะ
ตอนนี้สาปดอกสร้อยกำลังสนุกเลยนะครับผมขอเวลาไปดูสาปดอกสร้อยก่อนดีกว่าวันนี้หมดเวลาของเส้นทางบันเทิงแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ